สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชาบูชาแนลครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวู้เย่ ก็ อี พี นี้นะครับทุกคนผมก็ได้ไปเจอเจ้านี่แล้วนะ Carcharodontosaurus นะครับผมอ่าหรือว่าเจ้าคาชานะครับ เป็นไดโนเสาร์ เอ่อ ยักษ์ใหญ่นะแห่ง ARK นะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่เนาะ ก็ อี พี ที่แล้วที่ผมได้จับเจ้ากีก้าไปนะครับทุกคน อ่า ผมก็ตั้งใจที่จะมาหาน้องนี่แหละ ว่าจะมาหาจับน้องนะครับ แต่ หาน้องไม่เจอนะครับทุกคน ก็เลยบิน เล่นๆไปนะครับ จนมาเจอน้องอยู่นี่นะ ติดทะเลเลยนะครับ <laughs> โอ้โห หาตั้งนานนะครับทุกคน ที่ไหนได้นี่นะครับ นี่น้องมาอยู่นี่นะครับ เออ ไอเราก็หาตั้งนานนะครับทุกคนเนี่ยเลเวลเก้าสิบด้วยนะ เลเวลเยอะด้วยนะ อ่า แล้วแถวนี้มันมีไดโนเสาร์ เยอะไหมเนี่ย ก็คือว่าเจ้าคาชาเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่เราจะต้องจับแบบแปลกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นไดโนเสาร์พิเศษไดโนเสาร์ตัวใหม่เนาะ อ่า คือเราต้องไปฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นมาเซ่น ไหว้น้องนะครับ พูดถูกไหม คือจะต้องฆ่าไดโนเสาร์แล้วก็ลากศพไดโนเสาร์มาให้น้องกินนะครับ อ่า แล้วจากนั้นเราถึงจะขี่น้องได้นะครับ แล้วก็ เราจะต้อง ขี่น้องก็ไม่ใช่ว่าเราจะจับได้นะครับ เราต้องขี่น้องพาน้องออกไปล่านะครับ เพราะน้องเป็นไดโนเสาร์ที่ชอบกินเนื้อมากนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลากน้องมาบนฝั่งก่อนนะ อ่ะ นี่นะ พยายามลากน้องมานะครับ มายังมาแล้ว อ่ะ อ่ะ ให้น้องตามมาเรื่อยๆนะฮะ คือแถวนี้ผมหาไดโนเสาร์แบบตัวอื่นไม่ค่อยจะมีนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมลากน้องขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวค่อย กลับมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลากน้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาลากน้องมาก่อนนะครับทุกคน โอ้โห ไม่ยอมมาด้วย อือหือ อย่าเพิ่งกัดหมดสิ มาสิ โอ้โห โอ้โหมันไม่สนใจผมเลยอ่ะ มามา อ่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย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 เจ็บโอ้ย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  โอ้โห ติดไหม เออติดอืม ติดไหมเนี่ยเอาไม่ติดโอ้โหชิบหาย <laughs> โอ้ย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ใช้สูตรอื่นเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหไปหาค่าตัวอื่นลากแล้วลากมาให้น้องกินนะ อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรครับน้องอยู่ข้างล่างเนาะ อ่ะตัวนี้เลยแล้วกัน ลากได้ไหมเนี่ย โอ้โหลากไม่ได้อีกเหรอตัวมันใหญ่เกินเหรอหรือยังไง อ๋อนี่ไง เออมามามา อย่าเพิ่งมากัดนะ อย่าเพิ่งมากัดเขานะ อุ๊ยอุ๊ยตกตก อืม ลากไปครับทุกคนลากไป ลากไป ลากไปครับ ได้กินไหม โอ้ได้กินแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทิ้งทิ้งทิ้งดิ โอ้โหหนีก่อนอือหือ จวดจวดจวด จวดสิเลย อ่ากินแล้วนะครับ ขึ้นขี่ได้ยังเนี่ย น่าจะยังมั้ง หาอีกสักตัวก่อน เอออาเจน อาเจนลูกพ่อ <laughs> โอ้โห ไป ขึ้นขี่ได้ยังเนี่ย โอ้ยยังยังยังเหลืออีกตัวนึงนะครับ อ่ะ ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมหาอีกก่อน เอาตัวอะไรดีเนี่ย โอ้โห เร็ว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  อีกตัวนึงน่าจะได้นะครับทุกคน อ่า แล้วเราจะได้เวลา เอาตัวอะไรดีเอาเอาแกะแกะเหรอ เอาแกะแล้วกัน อ่ะแกะไปดีกว่านะครับ <laughs> ไม่มีตัวอะไรใกล้ๆนะ โอ้โห อ่ะอ่ะ เอาแกะก่อนแล้วกันนะ น้องแกะโทษทีนะ น้องแกะโทษทีนะน้องแกะ อ่ะ น้องแกะ โอ้ยอาเจนปล่อยสิเออ น้องแกะโทษทีนะน้องแกะ เออ โอ้โหไหลไหล <laughs> เฮ้ย โอ้โหไหลไปไหนเนี่ย โอ้โหมา เอาศพน้องแกะไปให้น้องนะครับ เอ่อมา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  มาแล้วครับท่านมาแล้วครับโอ้โหดูดิจะพอไหมเนี่ย มาแล้วครับอุ้ยอุ้ยได้กินแล้วได้กินแล้วไปไปไปดิ โอ้นิดเดียวเองอ่ะโอ้โหเห็นผมหรือเปล่า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเจน หุยแกะได้นิดเดียวเอง ต้องไปหาตัวอื่น เดี๋ยวมันมีไหมเนี่ยแถวนี้โดนกัดตายหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหหาก่อนนะครับทุกคน อ่ะ อ่ะครับกลับมาเจอกันต่อนะครับพอดีไดโนเสาร์เกิดนะเจ้าแกรินิมัสเกิดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรา เริ่มนี่แหละจะฆ่าน้องนี่แหละแล้วก็คีบแกะมาแล้วนะครับสองตัว อ่ะไป เดี๋ยวเราไปให้น้องกันนะ น่าจะ ได้นะมั้ง <laughs> คือนานจัดนะผมไม่น่าไปแบบลากเออ ทำวิธีให้น้องเข้ากรงเลยนะ <laughs> เสียเวลานะ ไดโนเสาร์แถวนั้นก็เกิดนะ ถ้าผมฆ่าแล้วแบบ เออให้น้องแบบนั่นเลย ก็จบแล้วนะครับทุกคน อ่ะ โอ้ได้กินแล้วโอเค ลากมา สังเวยแล้วไป อ่า สังเวยเรียบร้อย แกรินิมัสอีกตัวอยู่ไหน แกรินิมัสเห็นอยู่นะ อ๋อมันวิ่งไปไหนของมันวะ เอา ไม่เห็นเอาแกะก็ได้ อ่ะ อ่ะแกะก็ได้ครับแกะไปก่อนนะ กรินิมัสยังไม่เห็นนะครับทุกคน จืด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  ข้าเอาแกะมาเส้นไหว้เจ้าใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้กินไหม ได้กินยัง โอเค ไป อีกตัวเดียวแกะอีกตัวเดียว ไหนอะเห็นอยู่แวบๆโอ้ยนี่ไงแกรินิมัสลูกสองเปลี่ยนลูกเร็วๆ โหโอเคน่าจะได้แล้วนะครับ คราวนี้ โอเคไป น่าจะได้แล้วครับตอนนี้ อ่ามีบอนโตอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราออกล่าเลยนะครับ อ่า จืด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 โอ้โหเสียเวลานะครับทุกคน <laughs> ฆ่าแล้วจับมาให้น้องกินเลยดีกว่าครับง่ายดีนะครับโอ้โหไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะ เออ นี่ครับกาลินิมัสมาแล้ว เออเห็นยัง เห็นแล้วน่าจะได้นะครับตัวนี้ เฮ้ยได้แล้วขึ้นเขียวแล้วมาเอาละครับขี่น้องได้แล้วนะครับ ไป อุ้ยอุ้ย ออกล่าครับ อีฆ่าสัตว์ใหญ่เลย อือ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 ฟาดหางนี่นี่กัดกัดกัด กัดเออ กินต่อไปหา หาตัวไหนต่อ มีตรงไหนอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เรามีเวลาอีก เยอะไหมเนี่ยโอ้โห stamina ก็หมด กัดก่อนครับกัดกัด โอ้โหตัวนี้คำราม กัด กัดอ่า แกะก็กัดครับแกะกัด อ่า stamina ก็น้อยจัดเลยโอ้โห มีเวลาอยู่นะครับทุกคน เจออะไรกัดหมดครับกัดหมด กัด กัด กัดอุ๊ย แปดสิบเอ็ดแล้วเหลืออีกตัวเดียว ไหนอะ ไดโนเสาร์แถวนี้ ไม่มีเลยเหรอ อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวขอร้องเจอหน่อย อีกตัวเดียวแล้วอุ้ยนี่ไงหมาอุ้ยนี่ไงบอนโต้หมาเอาบอนโต้นี่แหละ โอ้โห stamina หมดเมื่อหมดอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โห หน้าสิวหน้าขวาน อ่ะรอแป๊บ stamina ขึ้นมาเร็วๆสะบัดหาง เชื่อ งับ งับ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  งับ งับงับเรียบร้อยครับทุกคนวู้ฮู้ อู้จับได้แล้วครับนี่
I feel lucky to have crossed paths with Carcharodontosaurus medicupestis and lived to tell the tale.
มาแล้วนะครับนี่คาชาโล ดอนโต ซอรัสครับผมวู้ฮู
Though I'm not
้ <laughs> ไหนดูดิดู stat หน่อยโอ้โห โอ้โห stamina นี่ พอๆกับกีก้าเลยนะครับทุกคน โอ้โห สัตว์ในตำนานยังไงกันเนี่ยโอ้โห แล้วที่ขี่ที่ขี่อยู่กับอาเจน <laughs> ต้องกลับไปหาอาเจนก่อนครับ มา เดินตามมา อ่ะได้สักทีนะครับโอ้โหไดโนเสาร์ ราชาแห่งอาร์ค ตัวที่สอง <laughs> ตัวแรกก็เป็นกีก้านะครับ ตัวนี้ก็นี่เลยนะครับเจ้าคาชานะครับทุกคน ชื่อโคตรยาวเลยนะ Carcharodontosaurus <laughs> เรียกว่าสั้นๆว่าคาชาก็พอนะครับทุกคน อ่ะผมคาดอ่านมาแล้วนะครับเพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยผมตั้งใจจะมาจับน้องอยู่นะ แต่พอดีว่าผมหาน้องไม่เจอนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวใส่อานให้น้องหน่อย อึบ เอา stamina ก่อนเลย stamina ก่อนเลย อ่า อาเจน ตามมาลูก ไป มาแล้วโว้วเจ้าบอนโต มาเป็นเหยื่อข้าซะดีๆคำรามก่อน เอื้อ ฟาดหาง เชื่อ <laughs> กัดครับกัดอุ้ยกัดมีเอฟเฟกต์สีฟ้าด้วย กัดครับกัดกัดอย่างเดียวครับกัด กัดฟาดหางฟาดหางชืบนี่กัดกัดสิ กัด เออเออเออ มา ว้าย โอ้ดูหน้าดูหน้าดูเลือด โอ้โหเลือดไหลดูนะ โอ้โหตาแดงโล่เลย <laughs> ตาแดงจัดเลยเอา อืม ดอนดอน ดอนดอนเออ กระหายเลือดครับตอนนี้กระหายเลือดกระหายเลือด กระหายเลือด โอ้เขาจะมี buff ด้วยนะครับทุกคน มี buff ขึ้นด้วยนะถ้าได้กินเลือดนะเจ้าตัวนี้ อือหืออือหือ อือหือโดนหัวดันโดนหัวดันโดนหัวดันสะบัด สะบัดหางเข้าไป อีอี โอ้โหมันเอาหัวดันเข้าไม่ถึง เออ เออ อ่าเป็นไงล่ะอุ้ยแต่วิ่งเร็วกว่ากีก้านะแต่ stamina นี่น้อยจัดเลย <laughs> ได้แล้วนะครับเจ้าคชาโอ้โห ดูดิ ทุกคนดูดิ อือหือดูเลือดออกอือหือ ตัวมันใหญ่พอๆกับกีก้าไหมเนี่ย น่าจะพอๆกันนะครับทุกคน หาไม่เจอสักทีนะ เพิ่งมาเจอนี่แหละ <laughs> โอ้โห เฮ้ย พาน้องออกล่าครับ ไปพัก stamina ก่อนนะ โอ้หน่อยจัด เพิ่มมาเลย เพิ่ม stamina นี่แหละไปก่อน เอาสักพันหนึ่งนะ แล้วก็ damage อ่า stamina อ่า ไป เลือดไม่ต้องนะครับ คงไม่มี เอ่อ ใครกัดได้ นอกจากเจ้ากีก้ากับเจ้าคาชาอีกตัวนะ ไป กัด อือหือ อื้อหือ นักล่า โอ้โห คำรามสิ โอ้โห กระหึ่ม กระหึ่ม ม้า ม้า น้องม้า ขอแงบหน่อย น้องม้า น้องม้า ขอแงบหน่อย <laughs> อ่า ม้าผมก็จะจับนะ แต่ผมจะจับเป็นยูนิคอร์นนะครับ เพราะว่าผมเห็นยูนิคอร์นไว้เนาะ อุ๊ย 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 หนีได้ อือหือ ไม่ตาย ไม่เป็นไร ตัวนี้แล้วกัน นี่ไง ไทรเซราทอป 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 ฟาดหาง ชวบ นี่ ยังไงล่ะ กัด กัดดี กัดสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วอาเจนผมไปไหนวะเนี่ย <laughs> เจน โอ้โห อาเจนหาย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ในการ จับราชาแห่งอาร์คตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือเจ้า Carcharodontosaurus นะครับ หรือว่าเจ้าคาชาเรียกสั้นๆนะครับทุกคน อ่า ก็ตอนแรกผมจะจับแบบกีก้าจับให้น้องขังขังขังล็อกขาน้องไว้นะครับ แต่พอดีว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับทุกคน เราไปหาฆ่าไดโนเสาร์แล้วก็ลาก ศพมาให้น้องกินดีกว่านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง N.Chra BU Channel กันด้วยนะครับทุกคน ใครมีข้อเสนอแนะหรือข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ปู๊ฮู เย่